เก็บหัวใจใส่ไว้ในบ้านเรา เก็บเรื่องราวในโลกอันกว้างใหญ่ ได้เรียนรู้ได้ความรักได้กำลังใจ มีมากมายในบ้านแสนรัก
คุณพ่อชอบฟังข่าวสาร
คุณแม่ทำอาหารอร่อย
ส่วนฉันฟังนิทานบ่อยๆ
พวกเราเฝ้าคอย ฟังบ้านแสนรัก บันเทิงสร้างสรรค์
รายการบ้านแสนรัก
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมีแม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงอื้อ ฝันที่อยู่ไกลในใจมีแม้นานกี่ปีจะไปถึงยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนฉันกับเธอ วิ่งจักรยาน เหมือนจักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
บ้านแสนรัก
อยากบอกว่า ฮานิดานิดานิ เราจะเป็นเพื่อนกันเสมอไป ไม่ว่ามันจะนานห่างไกลแค่ไหนเพียงใด แต่ในจิตใจก็ยังคิดถึงกันเป็นเพื่อนตลอดกาล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการบ้านแสนรักออนทีวีค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับการออกกำลังกายอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะทำให้ผู้เล่นนั้นได้มากกว่าเรื่องของสุขภาพแข็งแรงและหุ่นเฟิร์มค่ะวันนี้นะคะขอเสนอตอนสองล้อออนทัวร์ตามไปชมกิจกรรมดีๆกับเราได้เลยค่ะ
บ้านแสนรัก
อยากบอกว่า ฮานิดานิดานิ เราจะเป็นเพื่อนกันเสมอไป ไม่ว่ามันจะนานห่างไกลแค่ไหนเพียงใด แต่ในจิตใจก็ยังคิดถึงกันเป็นเพื่อนตลอดกาล
ค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ทางรายการบ้านแสนรักของเรานะคะ มาอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์แล้วค่ะแหมตลอดเส้นทางนะคะ ที่เราได้ชมแล้วก็ได้เห็นทัศนียภาพสวยๆนะคะ ตอนนี้เราน่าจะมาทำความรู้จักกับท่านประธานนะคะ แล้วก็ว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่ออะไร และเอ่อมีกลุ่มไหนมาบ้างนะคะ สวัสดีค่ะท่านประธานคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเดชไทยไทยเหนือสิงห์นะครับ ประธานชมรมปั่น กินเหล้า เอเดโฟฟากิโลหรือวิทยุจังหวัด Khon Kaen วันนี้ยินดีนะครับเป็นทริปแรก ที่กลุ่มเพื่อน แล้วก็ทางอาสากู้ภัย ก็ เยอะนะฮะที่อำนวยความสะดวก ในพื้นที่การจราจรที่เรา วิ่งจาก Khon Kaen เข้าเขตพื้นที่ เขื่อนอุบลรัตน์เข้าบางแสนสอง เป็น กลุ่มจักรยาน ที่ เป็นทริปแรกที่ได้มีโอกาส ได้เข้ามา ปั่นเพื่อแนวทาง ท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อสุขภาพร่างกายของเพื่อนสมาชิกที่ร่วมปั่นจักรยานครับ
และในการปั่นจักรยานนอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วเห็นท่านประธานว่ารักษาหรือว่าแก้อาการเจ็บป่วยยังไงบ้างคะ
ในส่วนหนึ่งนะครับ ในกลุ่มเพื่อนสมาชิกที่เรียกสรรในการแข่งขันกีฬาประเภท ปั่นจักรยาน เพราะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ ได้ได้ประสบเจอแล้วก็ได้ศึกษาในส่วนบางส่วน ในการดูแลรักษาสุขภาพเกี่ยวกับพวกโรคเกาต์ นะครับ หรือโรคอัมพฤกษ์นะฮะมีส่วนหนึ่งที่มาปั่นจักรยานแล้วได้หาย ในส่วนของเพื่อนสมาชิกที่ป่วย นะฮะแล้วก็แนวทางหนึ่งของเพื่อนสมาชิกที่ร่างกายสมบูรณ์ แล้วก็มาพยุงร่างกายให้ ให้สุขภาพต้านในโรคภัยไข้เจ็บให้ให้ให้ ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นนะครับแต่ระยะหลังก็ปั่นจักรยานก็ค่อนข้างจะ นิยมขึ้นนะครับก็เหลืออยู่ก็ ในส่วนหนึ่งก็ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องการจราจร กับเส้นทางของคนปั่นจักรยานที่อาจจะไม่ค่อยปลอดภัย เราช่วงนี้ก็มีแนวทางจากทางหน่วยกลาง นะฮะกระทรวงอื่นๆต่างๆนะฮะสสนะฮะหน่วยงานของทางราชการนะครับก็มารณรงค์เกี่ยวกับ ปั่นจักรยานนะครับเรามีทีม หนึ่งที่ เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นน้องใหม่
ถึงว่าเป็นการปั่นเพื่อสุขภาพนะคะอย่างที่ท่านประธาน ตอนนี้เราอยู่ที่ท่านรองประธานนะคะรองประธานปั่นกินเหล้าเช่นเดียวกันนะคะว่าเอ่อในการปั่นเนี่ยนอกจากจะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้ว การท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับ ก็ผมนายสมานสว่างอารมณ์ครับโฟล็อก รองประธานจักรยานปั่นกินเหล้าอัลฟากิโลครับ ก็เป็นการ meeting ด้วยนะฮะเป็นการ meeting ของครอบครัวด้วยหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวก็ส่งเสริมฮะส่งเสริมการท่องเที่ยว อย่างเช่นตรงนี้ก็เคยมาจัดกิจกรรมประจำ ก็จะส่งเสริมในด้าน พวกการท่องเที่ยวหลายๆอย่างแล้วก็ห้องพักที่พักที่อาศัยหลายๆอย่างเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวอยู่ฮะแล้วก็หลักๆเป็นการ ออกกำลังกายมากกว่าแล้วก็แบบ meeting ครอบครัว ให้ อยู่อบอุ่น
ถือว่าเป็นการที่เรามาสานสายใยรักร่วมกันในลักษณะของครอบครัว วันนี้มาหลายครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้มีเด็กๆมาหลายครอบครัวครับวันนี้ก็ดีใจเพื่อนสมาชิก เห็นความสำคัญของการออกกำลังกายในปั่นจักรยานครั้งนี้
อ่าแล้ววันนี้ท่านปั่นท่านรองประธานเนี่ยปั่นตั้งแต่จุดสตาร์ทจนถึง บางแสนสองตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
โอ้เหนื่อยพอได้อยู่ครับวันนี้ครับมีมีพักยกหนึ่งอยู่ นั่นแหละกลัวไม่ไหวก็เลยพัก ก็ยังสู้ได้อยู่เพราะว่าอาจจะ การพักผ่อนน้อย แต่ว่าก็ถือว่ายาวที่สุดในบรรดาบั่นปั่นครั้งนี้ปกติก็อยู่ประมาณห้าสิบสี่กิโลห้าสิบห้า
ตรงนี้กี่กิโลคะ
หกสิบกว่าครับตัวนี้
ระยะที่ออกมาในหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดนะคะ
อ่าหกสิบเจ็ดประมาณ
ท่าน ท่านประธาน
โดยประมาณ
ขอโทษนะคะท่านประธานเนี่ย เอ่ออายุประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อห้าสิบแปดย่างครับ
ห้าสิบแปดย่างโอ้โหห้าสิบแปดย่างเนี่ยปั่นหกสิบกว่า
ครับก็
ไหวไหม
น้องๆเขา มีความแข็งแรงเราก็พยายามนะฮะถึงจะมาช้าแต่เราก็เข้าเส้นชัยได้อะไรประมาณนั้น
อ๋อเข้าเส้นชัยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวกลับมาที่ท่านรองประธานนะคะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะบอกให้กับคุณผู้ชมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็วิธีการปั่นวิธีการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยการปั่นจักรยานนี่ทำไงบ้างคะ
ก็การปั่นจักรยานนี้ก็ต้องมีการ warm up มีอะไรหลายๆอย่างนะฮะมีการวิธีการปั่นลักษณะอย่างไงถึงจะให้สุขภาพ ได้สุขภาพหรือว่าถ้าปั่นหนักมันก็จะอาจจะเป็นร่างกายมันก็อาจจะบอบช้ำหรือว่ามีฉีกขาดได้ ต้องมีการ warm warm up ตลอดแล้วก็การปั่นนี้ก็ต้องดูร่างกายตัวเองว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไม่ใช่ว่าฝืนก็ในทีมงานปั่นกินเหล้าเล่าเรื่องนะฮะวงเล็บด้วยเล่าเรื่องก็มีทีมงาน รุ่นพี่ที่เป็น ระดับประธานระดับนายกอยู่เขาก็มีมา entertain บ้าง ลักษณะการปั่นซื้อจักรยานมาคันนึงอย่างนี้ปั่นยังไงไม่จะให้ถูกวิธีก็จะมีการ training ให้สำหรับน้องๆรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมในการปั่นจักรยาน
นั่นก็คือหนึ่งกิจกรรมที่เราสามารถที่จะร่วมกันสร้างสรรค์ได้ค่ะท่านประธานจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
ก็ ยังไงท่านท่านที่ ผู้ชมหรือว่าผู้เฝ้าฟังนะครับ ยังไงปั่นจักรยานนะฮะจะเป็นกีฬาที่ที่เหมาะสมดีที่สุดนะฮะ นอกเหนือจากความปลอดภัยเราต้องดูดูสักหน่อยนะฮะมี ที่ที่คัดสรรแล้วก็มีกีฬาประเภทว่ายน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานนะฮะจะจะเหมาะดีที่สุดตอนนี้อาจจะยากหน่อยในการที่เราจะขับขี่ปั่นออกมาในเส้นทางไกลๆ ต่อระยะหลังถ้าเราได้รอบหรือว่าเทรนนิ่งได้ ก็ก็น่าจะไปถึงเส้นชัยถึงมาช้าเราถึงเส้นชัยเราก็ได้สุขภาพนะฮะไม่ต้องกลัวว่า เราไปไม่ถึงเส้นชัยเราจะมีหน่วยคอยคอยระวังการจราจรทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังก็ก็โอเคนะฮะน้องๆเขาก็ช่วยอาสามา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเรามาช่วยสร้างสรรค์ในตัวนี้ครับ
ค่ะ ยังไงนะคะสำหรับกีฬานี้หรือว่ากิจกรรมตรงนี้สามารถที่จะร่วมสร้างสรรค์ระหว่างคนในครอบครัวและก็กลุ่มเพื่อนสมาชิกกลุ่มสังคมนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะออกกำลังกายนะคะทางด้านท่านประธานและรองประธานนะคะชมรมปั่นกินเหล้านะคะเล่าเรื่องเนี่ยก็ อยากจะขอเชิญชวนนะคะทุกคนมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเราและความรักความอบอุ่นในครอบครัวด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์แบบนี้ค่ะ
บ้านแสนรัก
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับพี่อนัทค่ะซึ่งเป็นสมาชิกชมรมปั่นกินเหล้านะคะ
ชื่ออนัทพรหมใจนะฮะก็ <coughs> ปกติก็ภารกิจงานอยู่ที่บมจสยามแก๊สนะฮะที่บ้านแฮดนะเป็นคลังแก๊ส แอล พี จี นะครับ ก็เข้ามาอยู่ในชมรมปั่นกินเหล้าก็ช่วงประมาณเดือนสิงหาปีห้าหกนะครับก็จุดประกายก็คือ ตอนเดือนมิถุนายนก็ไปซื้อจักรยานมาปั่นก็คือวัตถุประสงค์ก็คืออยากจะออกกำลังกายนะคือเราอายุเยอะแล้วก็คือเลิกงานมาแล้วก็กลับไปนอนรู้สึกมันเพลียๆแล้วก็เราเราเป็นภูมิแพ้ด้วยแล้วก็ ได้ยินกระแสว่าการปั่นจักรยานนี่มันมันช่วย รักษาสุขภาพให้สุขภาพเราดีขึ้นก็ลองมาซื้อมาปั่นดูนะครับ ก็จากที่ประสบกับตัวเองมาคือหลังจากที่ปั่นมานะก็อาการที่เป็นอยู่ก็คือแพ้อากาศนะแพ้อากาศ
ก่อนหน้านี้เป็นภูมิแพ้
ครับภูมิแพ้ก็คือถ้าออกร้อนออกเย็นออกร้อนออกเย็นเนี่ยน้ำมูกไหลแล้วก็จามนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอาการหนึ่งก็คือมันนอนตอนกลางคืนนี่มันจะปวดขาปวดตรงบีน่องนะฮะปวด ปวดต้องลุกขึ้นมานวดอะไรประมาณเนี้ยเสร็จแล้วพอหลังจากปั่นจักรยาน ปั่นมาได้สักระยะหนึ่งนะฮะก็ถึงช่วงปลายปีเนี่ยสังเกตดูตัวเองว่าเออเออเราทำไมหายใจโล่งขึ้นอะไรตื่นเช้ามาตื่นเช้ามาแทนที่มันจะเพลียๆมันก็ไม่เพลียอะไรเงี้ยแล้วก็อาการปวดขาที่เราเคยเป็นอยู่มันก็หายไปอะไรเงี้ยอันนี้คือคือถ้าพูดเหมือนเหมือนอาจจะว่า ใครที่ไม่ไม่ได้ลองด้วยตัวเองจะจะไม่รู้นะฮะคือ คืออันนี้ผมประสบมาด้วยตัวเองก็คือว่าเชื่อว่าการปั่นจักรยานเนี่ยมันทำให้ สุขภาพจิตเราดีขึ้นนะร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะจากอาการที่เราเคยเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรอย่างมันหายไปมันก็โอ้รู้สึกว่าเมื่อก่อนนะมันจะเสียบุคลิกมากเลยคือน้ำมูกไหลต้องใช้ผ้าเช็ดหน้าออกมาซับตลอดเลยอะไรเงี้ยนะตอนนี้ก็คือ อาการตรงนั้นหายไปเลยหายไปเป็นปลิดทิ้งเลยตอนนี้ตอนนี้หายใจโล่งตื่นขึ้นมาตอนเช้าร่างกายไม่เพลียไม่สลึมสลือคือ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าอาบน้ำแล้วก็พร้อมที่จะไปทำงานเลยนะอันนี้คือข้อดีนะแล้วอีกข้อดีอันนึงก็คือเราเราได้เพื่อนนะคือจากจากสมาชิกที่ที่ที่มาปั่นด้วยกันจากที่เราไม่เคยรู้จักกันพอมาเสร็จปุ๊บก็ได้ออกทริปออกอะไรด้วยกันนะ คือทุกวันอาทิตย์คือนัดกันคือผมจะเอาจักรยานใส่ท้ายรถ จากอำเภอบ้านแฮดนะขับเข้ามา Khon Kaen เนี่ยสามสิบกิโลเมตรนะฮะมาปั่นปั่นเสร็จแล้วก็ใส่ท้ายรถกลับอะไรแบบนี้ก็คือคือเราเรามีความตั้งใจว่าเราอยากได้เพื่อนเราอยากได้สุขภาพในตรงนี้พอพอเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็รู้สึกดีนะตรงนี้คือข้อดีครับผม
ค่ะ พี่อยากจะเชิญชวนสำหรับเอ่อคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายนอกจากเอ่อการปั่นหรือว่าการออกกำลังกายของพี่เนี่ยจะเอ่อเชิญชวนให้คนเหล่านั้นออกมาออกกำลังกายได้ยังไงคะ
ครับก็ก็คืออย่างที่บอกนะคือสุขภาพดีไม่มีขายนะคืออยากได้คือเราต้องทำเอง อาจจะทำอะไรก็ได้นะปั่นจักรยานหรืออาจจะวิ่งจ็อกกิ้งหรืออาจจะเดินหรือกายบริหารหรือโอ้มีหลากหลายเงี้ยเต้นอะไรแอโรบิกหรืออะไรพวกนี้ฮะแต่ว่าถ้าใครที่จะพอมี แต่ว่าถ้าเต้นแอโรบิกหรือวิ่งอะไรพวกนั้นคือ ตอนนี้คืออายุเรามันเยอะละจะไปตรงนั้นคือน้ำระบบ ระบบคออะไรเรามันรับไม่ได้ แต่ว่าเรามาปั่นจักรยานนี้มันมันจะได้ทุกส่วนอะไรเงี้ยก็ถ้าใครมีทุนทรัพย์น้อยก็ภารกิจมาคันละสักหลักพันก็เอามาปั่นได้เหมือนกันนะฮะนะฮะ นี่ถ้าถ้าปั่นไป อ่าพอมีทริปแข่งขันต่างจังหวัดพอเราอยากจะไปลองมั่งก็เข้าไปลองอะไรประมาณนี้ก็ผมก็ไปลองมาสองสามทริปแล้วก็ก็ข้อดีก็คือได้เพื่อนได้เพื่อนแล้วก็ได้แข่งกับตัวเองได้เอาชนะกับตัวเองอะไรประมาณนี้ฮะตัวนี้คือข้อดีนะก็อยากจะเชิญชวนนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมก็ขอเชิญนะฮะทีมปั่นกินเหล้าก็ยินดีต้อนรับนะครับครับผม
และคุณผู้ชมล่ะคะ จะปล่อยให้ตัวเองอยู่ที่บ้านแล้วเป็นเอ่อคนป่วยหรือว่าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่ทำไมคะ มาปั่นกันดีกว่าค่ะ ปั่นจักรยานจะราคาเท่าไหร่ไม่สำคัญอยู่ที่ว่าคุณจะเริ่มต้นกันหรือเปล่า เท่านั้นเองค่ะ
บ้านแสนรัก
ค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องๆนะคะ ที่มากับครอบครัวมีใครบ้างเอ่ยอ่ะแนะนำชื่อตัวเองหน่อยค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องปอครับ
ค่ะน้องไอซ์ค่ะ
น้องสายป่านค่ะ น้องบอมเบย์ครับ
โอ้โหทั้งสี่คนเนี่ยก็บอกว่าเป็นนักปั่นมาด้วยนะคะอ่ะมีใครปั่นจักรยานเป็นบ้างเอ่ย
เป็นครับ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะ ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นอ่ะแล้วแล้วแล้วทำยังไงอ่ะ <laughs> ไปกับเพื่อนได้ไงอ๋อมีล้อพยุงใช่ไหมน้องเขามีล้อพยุงใช่ไหมคะอ่ะมีใครหัดเป็นครั้งแรกเป็นไงบ้างคะตอนหัดล้อ
ก็บาดเจ็บนิดหนึ่งอะล้มอะเจ็บที่หัวเข่าอะ
หัวเข่าแล้วนี่ล่ะพี่ล่ะ
ค่ะก็มีล้มบ้างก็จนหัดเป็นนะคะ
เหรอต้องล้มก่อนใช่ไหมต้องต้องล้มต้องบาดเจ็บก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็บาดเจ็บตรงหัวเข่าก่อนแล้วค่อยขับเป็นค่ะ
เหรอแล้วตอนที่บาดเจ็บเราร้องไห้ไหม
ไม่ค่ะ
เหรอ
รู้สึกแสบๆปวด
งั้นคือรสชาติของบาดแผลใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
จำเลยไหม
จำเลยค่ะ
เหรอคราวนี้เราจะต้องทำให้ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วใช้เวลานานไหมใครใช้เวลาแป๊บเดียวที่ปั่นเองเป็นเลย
มันใช่อะแป๊บเดียว หัดขี่จากคันเล็กๆก่อนนะ แล้วค่อยมาหัดคันใหญ่ๆ
ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเหมือนกันค่ะแบบ ก็หัดไปเรื่อยๆ ก็ประมาณวันสองวันเนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะ
ตอนแรกก็จับจักรยานก็เริ่มปั่นแล้วคราวนี้
น้องก็เลยมามาสอนปั่นแบบว่า ไปบอกน้องว่า พี่ปั่นจักรยานไม่เป็นช่วยสอนหน่อย ก็เลยสอนไปสอนมาได้แผลครั้งหนึ่งพอได้แผลครั้งนั้นเสร็จ ก็เลยจำขึ้นใจว่าจะไม่ทำจักรยานล้มแล้วก็เลยปั่นตั้งแต่ตอนนั้นเป็นเลยค่ะ
เป็นเลยใช่ไหมอุ๊ยมันอยู่ที่ใจหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่เลยใช่ไหมคะอ้าวงั้นพี่คิดว่าการปั่นจักรยานเนี่ยเอ่อได้ได้ประโยชน์อะไรกับเราไหม
ก็ได้หลายอย่างนะคะแบบ แบบเรื่องสุขภาพเราด้วยก็เหมือนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แบบปั่นจักรยานเล่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะ
ค่ะ
ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
แล้วหนูว่าการปั่นจักรยานเนี่ยเวลาลมตีหน้าหนูรู้สึกมีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ มัน
ปั่นเร็วไหม
<laughs> เร็วค่ะ บางครั้งก็เร็วบางครั้งก็ช้า ชอบจากแรงลม
อืมชอบชอบแรงลมใช่ไหมคะงั้นเวลาปั่นเนี่ยอ่าเรื่องของความปลอดภัยนะคะเราปั่นที่ไหนกันคะ
ปั่นอยู่สนามแถวบ้านค่ะ
เวลาปั่นออกนอกถนนงี้ก็ดูรถดูซ้ายดูขวาด้วยค่ะแล้วแบบไม่ปั่นเร็วเกินไปจนเกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ต้องระมัดระวังด้วยในการปั่นจักรยานค่ะ
อ่าแล้วเรามาแบบนี้กับครอบครัวบ่อยไหมครับ
นานๆครั้งอะ
นานๆครั้งใช่ไหมครับแล้วมาครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกดีอะ ช่วยพ่อถ่ายรูปอะไรพวกนี้เหรอ
อาบอกเพื่อนว่าไงดีว่าเชิญชวนเพื่อนมาปั่นจักรยาน
การปั่นจักรยานก็เป็นการออกกำลังกาย เป็นการออกกำลังกายสุขภาพให้ดี ช่วย ต้านทาน โรคภัยต่างๆ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันค่ะ
อย่าลืมมาปั่นจักรยานกันนะครับ
บ้านแสนรัก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะการปั่นจักรยานหรือว่าการออกกำลังกายแต่ละชนิดนะคะแต่ละอย่างตามความชอบของแต่ละบุคคลนะคะนอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงกันแล้วการที่ได้ร่วมทำกิจกรรมกันทั้งครอบครัวถือว่าเป็นการสร้างสรรค์สายใยรักให้กับครอบครัวอีกหนึ่งทางค่ะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะสามารถที่จะติดตามกันได้ในช่วงเวลาของบ้านแสนรักออนทีวีผ่าน KKU Channel นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกลุ่มปั่นกินเหล้านะคะที่ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆผ่าน KKU Channel กับรายการบ้านแสนรักออนทีวีในวันนี้นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกครอบครัวสวัสดีค่ะ